สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอปัญหาในการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด -19 ช่วงนี้นะครับ เนื่องจากเกิดปัญหาด้านสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถเข้าเรียนในสถานที่ตั้งได้ หลายสถาบันการศึกษามีการงดการเรียนการสอนในห้องเรียน และได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการเรียนออนไลน์ แทนเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่สามารถให้นักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนในสถานที่ตั้งได้ในขณะนี้ แต่การแก้ปัญหาเป็นการเรียนออนไลน์ดังกล่าว ไม่ได้ตอบโจทย์กับนักเรียนนักศึกษาโดยตรงเท่าไหร่นัก เพราะในการเรียนออนไลน์นั้นจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์และเทคโนโลยีการเข้าถึง เช่น สมาร์ทโฟน iPad โน้ตบุ๊ก รวมไปถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและสัญญาณในการเข้าถึงที่เสถียรภาพ อีกทั้งต้องยอมรับว่าการเรียนออนไลน์นั้นทำให้การเรียนนั้นไม่มีประสิทธิภาพ และเกิดผลกับนักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ เพราะในการเรียนออนไลน์นั้นมีอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการเข้าถึง บวกกับปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม ทำให้เด็กไม่มีสมาธิจดจ่อต่อสิ่งที่เรียน พวกเราจึงอยากจะนำเสนอปัญหานี้ โดยใช้แนวคิดความเหลื่อมล้ำและแนวคิดความยากจนครับ และทางเรานะครับ ได้รับความร่วมมือในการสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งจากนักศึกษาม.อุบล เราไปดูกันเลยครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์กันครับในขณะนี้ ไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการเรียนออนไลน์นะครับในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้นะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อชุติมาพร ศรีจันทราค่ะ จากคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
อยู่ชั้นปีไหนแล้วครับ
ปีที่3ค่ะ
ครับก็ประเด็นแรกนะครับก็คือจะถามว่าเรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
แต่ว่าถามว่าแตกต่างจากตอนที่เรียนในห้องไหมก็ถือว่าแตกต่างมากค่ะ เพราะว่าในเรื่องของแรงจูงใจในการเรียนมันอาจจะมีน้อยกว่าตอนเรียนในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราแบบว่ารู้สึกวอกแวกวอกแวกได้มากกว่าตอนที่เราเรียนในห้องค่ะ ไม่โฟกัสกับการเรียนมากเท่าไหร่ค่ะ
แล้วช่วงนี้ประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกๆอย่างหลักๆเลยนะคะก็คือประสบปัญหาในเรื่องของสัญญาณและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอะค่ะเพราะว่าแต่ละพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ Wi-Fi หอเราอาจจะมีกระตุกบ้างเงี้ยค่ะก็ทำให้การเรียนของเราไม่ราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เราอาจจะไม่พร้อมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ทำให้แบบมีปัญหาในเรื่องของการเรียนก็มีบ้างค่ะ
อ๋อ ส่วนอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์นี่มีเพียงพอไหมครับ
สำหรับตัวนันเองนะคะก็ถือว่าก็เพียงพอค่ะแต่ว่าสำหรับเพื่อนบางคนหรือว่าเพื่อนบางกลุ่มนักศึกษาบางกลุ่มเนี้ยค่ะอาจจะแบบไม่เพียงพอควรที่จะได้รับการสนับสนุนในตรงนี้ค่ะถ้าเกิดอยากให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะ
พี่นันอยากให้ทางมหาวิทยาลัยครับมีนโยบายอะไรบ้างครับที่แบบจะสามารถช่วยเหลือนักศึกษาในช่วงการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ครับ
ค่ะก็อย่างแรกนะคะจากที่ความต้องการหลักๆของนักศึกษาก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์ ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์นะคะก็อยากให้ทางมหาลัยนะคะมีการ support เรื่องอุปกรณ์ให้มากกว่านี้ให้ทั่วถึงนักศึกษาได้มากที่สุดค่ะสองก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ support ในเรื่องของสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจที่แบบดีๆที่สามารถเรียนออนไลน์ได้ไม่กระตุกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกพื้นที่ที่นักศึกษาอยู่อาศัยนะคะแล้วก็ในเรื่องที่3นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การเยียวยาโดยการลดค่าเทอมการศึกษาลงนะคะเพื่อที่จะได้ยืดหยุ่นนะคะต่อนักศึกษา ทุกท่านนะคะในภายในมหาวิทยาลัยค่ะ
มันมีความคิดเห็นอย่างไรครับระหว่างการเรียนออนไลน์กับการเรียน onsite ครับ
โดยส่วนตัวแล้วนะคะก็ถามว่าการเรียนออนไลน์กับการเรียน onsite ชอบแบบไหนมากกว่าก็อาจจะเป็นชอบการเรียน onsite มากกว่านะคะเพราะว่ามันทำให้เราได้โฟกัสกับการเรียนมากขึ้นทำให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนๆโต๊ะข้างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้เราแบบว่าคือมีความสุขกับการเรียนมากกว่า การเรียนในห้องมากกว่าการเรียนออนไลน์ ส่วนการเรียนออนไลน์นี่ก็คือมันทำให้เราหลุดโฟกัสจากเนื้อหาง่ายๆเนื่องด้วยจากที่แบบว่าเออเราแบบมีเวลาที่จะได้ไปคิดหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นเยอะแยะนะคะเช่นบางทีเราแบบอ๋อมีงานให้ทำมีงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้ทำอะค่ะแล้วทีนี้มันก็เลยแบบว่าเออไม่อยากเรียนแล้วเราก็เดินไปนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือเราก็จะแบบเปิดวิดีโอแล้วก็เรียนไปเฉยๆค่ะ
สุดท้ายนะครับก็อยากให้พี่นันนะครับ ฝากถึงพี่ๆน้องๆครับไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำครับหรือว่ากำลังใจครับในการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิดนี้ครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องแบบว่าอยากให้ทุกคนนะคะยอมรับแล้วก็ เข้าใจแล้วก็มีการปรับตัวนะคะกับสถานการณ์ช่วงนี้ก็คือก็คงต้องเรียนออนไลน์ไปก่อน สิ่งที่เราควรจะทำนะคะก็คือก็ตั้งใจเหมือนเราเรียนในห้องนั่นแหละค่ะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้ถ้าเรียนออนไลน์ก็คือเราก็มีการเรียนออนไลน์แล้วก็จัดตารางเวลาปรับเวลาตัวเองให้ดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองค่ะเพื่อที่เราจะได้แบบไม่มีผลกระทบต่อการเรียนของเราค่ะ
จากการให้สัมภาษณ์นะครับ สรุปได้ว่าการเรียนในห้องและการเรียนออนไลน์นั้น มีความแตกต่างกันอย่างมาก เพราะนักศึกษาให้ความคิดเห็นว่า การเรียนในห้องนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่า และเกิดผลประโยชน์ในเรื่องความรู้ที่มากกว่าเช่นกัน เพราะในการเรียนออนไลน์นั้นทำให้นักศึกษามีสมาธิและประสบปัญหามากมาย ทั้งในด้านสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ความเสถียรภาพของสัญญาณที่ไม่เพียงพอ อุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ยังขาดและไม่เพียงพอ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียน ซึ่งจำเป็นมากต่อการเรียนออนไลน์ และนักศึกษาต้องการสนับสนุนอุปกรณ์จากทางมหาวิทยาลัยในการเข้าถึงการเรียนการสอนที่มากกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อินเทอร์เน็ต และการเยียวยาลดค่าเทอมศึกษา เพราะปัจจัยเหล่านี้ล้วนต้องมีค่าใช้จ่ายและกำลังทรัพย์ในการเข้าถึงที่มาก ซึ่งนั่นไม่ได้ตอบโจทย์และเป็นปัญหาต่อนักศึกษากลุ่มใหญ่ เพราะนักศึกษาส่วนใหญ่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่เพียงพอมา support ในตรงนี้มากนัก จากที่ได้นำเสนอความคิดเห็นของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เรื่องราวปัญหาในการเรียนออนไลน์นี้ สะท้อนแนวคิด 1. ความเหลื่อมล้ำภายในสังคมการเรียน คือนักศึกษาทุกคนไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้อย่างทั่วถึง เพราะต้องอาศัยปัจจัยสำคัญคือ อุปกรณ์ในการเรียนและอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึง ซึ่งนั่นยังเป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับนักศึกษา และ 2. แนวคิดความยากจน คือ นักศึกษาทุกคนไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่เพียงพอที่เอื้อต่อการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ในการเรียน สำหรับนักศึกษาที่มีปัจจัยด้านอุปกรณ์และต่างๆ ที่ครบนั้น สามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างสะดวก แต่สำหรับนักศึกษาที่ยังขาดอุปกรณ์เหล่านี้นั้น ยังลำบากไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ ซึ่งนักศึกษายังต้องการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือทางมหาวิทยาลัยในการช่วยเหลือ รวมไปถึงการเยียวยาลดค่าเทอมด้วย เพื่อเป็นการช่วยเหลือในสถานการณ์โควิด-19 นี้ครับ